สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่นะคะ จากประเทศไทยค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียน Impact Melbourne นะคะ สำหรับการเรียนที่นี่นะคะ ที่นี่เรียนจริงจังค่ะ แต่ว่าเรามีคุณครูนะคะ ที่ใจดีคอยให้คำแนะนำเด็กๆทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีที่ปรึกษาคนไทยนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปพบ แล้วก็พูดคุยขอคำแนะนำเป็นภาษาไทยได้นะคะ โรงเรียนเนี่ยมีคอร์สให้นักเรียนเลือกเรียนหลากหลายตามความต้องการของนักเรียนนะคะสำหรับตัวมินนี่เองก็ลงเรียนทั้ง General English Extreme English แล้วก็ Barista English นะคะ การที่โรงเรียนมีคอร์สให้เราเลือกเรียนได้หลากหลายค่ะทำให้เราสามารถพัฒนาระดับภาษาไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ จากที่ตอนแรกเริ่มต้นที่ Pre-Intermediate ตอนนี้จบที่ Pre-Advanced แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีเพื่อนต่างชาติมากมายทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ก็ของเราเองเนี่ยก็มีเพื่อนทั้งจากญี่ปุ่น จากไต้หวัน เกาหลี โคลัมเบีย บราซิล แล้วก็ชิลีค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากมาเรียนภาษาที่นี่นะคะ มินนี่ก็ขอแนะนำโรงเรียน Impact นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย